ดวงความรักสำหรับคนในช่วงนี้นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันไพ่ใบที่1นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ากำลังเจอปัญหาหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจนะ แต่คุณก็กำลังพยายามหาทางออก หาทางออกให้เจอนะคะ อย่าเก็บความรู้สึกนี้ไว้นะคะ มันไม่ดีต่อ คู่รักของคุณสำหรับคนโสดก็กำลังรอคอยเนาะว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่า The High Priestess นะคะ บอกว่าความลับระหว่างคุณกับคนรัก ถ้ามีความลับต่อกันอาจจะระแวงอาจจะสงสัยอันนี้ก็ให้คุยกันดีๆนะคะสำหรับคนโสดให้ดูว่าเขามีคู่แล้วหรือยังสำหรับคนที่คุณแอบชอบหรือว่าแอบรักอยู่นะคะ ไพ่ใบที่3คือไพ่6ไม้เท้า6ไม้เท้าสำหรับคนมีคู่หมายถึงเรื่องดีๆที่คุณคาดหวัง ถ้าอยากจะปักหลักปักฐาน หรือว่ามีสร้างครอบครัวมีลูกด้วยกันอันนี้อาจจะเป็นข่าวดีที่อาจจะนำพามาให้คุณในอนาคต ส่วนคนโสดจะมีคนที่คุณถูกใจเข้ามาในอนาคตแน่นอนนะคะ เขาคนนั้นกำลังจะมาหาคุณแล้วนะ ส่วนไพ่ใบที่4ก็คือ Queen of Wands นะคะ อันนี้เป็นเรื่องดีก็คือสำหรับคนมีคู่ถ้าคุณดูแลคู่ของคุณได้อย่างถูกใจ เขาคนนั้นจะตามใจเอาใจคุณทุกอย่างสิ่งที่คุณอยากได้จากเขาจะได้แน่นอนนะคะ ส่วนคนโสดนะคะก็คือคุณจะมีสิทธิ์ได้เจอกับคนที่ถูกใจใช่ทุกอย่างเข้ามาหาคุณนะคะ คนโสดนะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอ คนที่เขาจะเป็นแม่สื่อแม่ชักอะพาคู่มาให้คุณได้เจอนะคะ ส่วนคนมีคู่ถ้ามีเรื่องต้องคุยต้องปรับใจกันอาจจะต้องมีใครสักคนมาเป็นแม่สื่อหรือสื่อกลางระหว่างคุณสองคนคนที่คุณไว้ใจได้นะคะ เรื่องที่มีปัญหากันอยู่จะได้เคลียร์ใจได้นะคะ แล้วก็จะได้ทำให้ทั้งคู่สบายใจนะคะ สำหรับไพ่ True Love นะคะก็คือ Manifestation คนมีคู่และคนโสดเลยนะคะทำตัวของคุณให้มีความสุข นั่งสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญออกกำลังกายแต่งตัว ทำอะไรก็ได้ที่คุณมีความสุข รักตัวเองให้มากๆ พลังแห่งการรักตัวเองจะนำพาคุณให้พบเจอกับรักแท้แน่นอนนะคะ Compatibility ก็คือคุณและเขาสำหรับคนมีคู่ ถือว่าเป็นคู่ที่ดีที่เหมาะสมกันแล้วนะ ถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจระหว่างกันไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะเขาถือว่าเป็นคู่ที่ดีของคุณ ส่วนคนโสดจะได้เจอคนที่มาเป็นคู่แล้วก็ตรงใจอยู่เป็นคู่คุณแน่นอนนะคะ คนโสดเหมือนกันจะเจอรักที่เป็น emotional intimacy รู้สึกคุ้นเคยต่อกัน แล้วคุณจะชอบเขาด้วยความรู้สึกคุ้นเคย เพราะว่าอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ passion ทั้งรูปร่างหน้าตาเขาทั้งความคิดอะไรทุกอย่างจะตรงใจคุณมากๆเลย ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณดูแลรักษากันต่อไปนะ เพราะคุณคุ้นเคยกันดีแล้ว และคุณกับเขาอยู่ด้วยกันด้วย passion รัก